ด้านครอบครัวของนาย ทหารยศพันเอกนะคะที่ถูกกาดม็อบประชาธิปัตย์รุมทำร้ายและยิงจนได้รับบาดเจ็บสาหัส ประกาศไม่รับเงินช่วยเหลือจากพุทธอิสระค่ะ เตรียมส่งตัวแทนและแถลงข่าว รวมถึงภาพวงจรปิดในวันเกิดเหตุต่อสื่อมวลชนในวันอาทิตย์นี้ พันตำรวจเอกธนวัฒน์วัฒนกุลผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลโชคชัยเปิดเผยถึงกรณีที่น้องชายก็คือพันเอกวิทวัฒน์วัฒนกุล รองผู้อำนวยการกองวิเทศสัมพันธ์สำนักวิเทศสัมพันธ์กรมข่าวทหาร กองบัญชาการกองทัพไทย ที่ถูกกาดม็อบประชาธิปัตย์ที่บริเวณเวทีแจ้งวัฒนะรุมทำร้าย และยิงจนได้รับบาดเจ็บสาหัส เมื่อกลางดึกวันที่ 25 เมษายนที่ผ่านมาว่า ในเวลาต่อมานั้นพุทธอิสระได้มอบเงินค่ารักษาพยาบาลให้เป็นเงินจำนวน 50,000 บาททางครอบครัวยืนยันว่าจะไม่รับเงินจำนวนนั้น และจะให้ตัวแทนนำเงินไปคืนพุทธอิสระทั้งหมด โดยในวันอาทิตย์ที่ 4 พฤษภาคมนี้ตัวแทนครอบครัวก็จะมีการแถลงรายละเอียดการส่งมอบเงิน รวมถึงเปิดเผยภาพวงจรปิดในที่เกิดเหตุที่ได้จากหลายแหล่งมาเผยแพร่ และจะแจ้งรายละเอียดให้ทราบอีกครั้ง ว่าจะมีการแถลงข่าวต่อสื่อมวลชนในเรื่องนี้ว่าเป็นสถานที่ใด ทั้งนี้เงินจำนวนดังกล่าวพุทธอิสระได้มอบหมายให้หัวหน้ากาดนำไปมอบไว้ที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าเพื่อเป็นค่ารักษาพยาบาลอาการบาดเจ็บของพันเอกวิทวัฒน์อีกทั้งมีการนำตัวกาดที่ก่อเหตุไปขอขมาผ่านผู้บังคับบัญชาโดยตรงของพันเอกวิทวัฒน์อีกด้วย ซึ่งก็ถือว่าเป็นการแสดงความรับผิดชอบครั้งแรกของพุทธอิสระ หลังจากกาดเวทีแจ้งวัฒนะทำร้ายประชาชน ทหารและก็ยิงผู้ที่ผ่านไปมาในย่านนั้นบาดเจ็บสาหัสมาแล้วหลายครั้ง นอกจากนี้พุทธอิสระได้มีการติดต่อผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลทุ่งสองห้อง ซึ่งเป็นท้องที่เกิดเหตุ ขอนำกาดจำนวน 5 คนมามอบตัว แต่จนถึงขณะนี้ก็ยังไม่มีการมอบตัวแต่อย่างใด ซึ่งในเบื้องต้นนั้นพนักงานสอบสวนได้ตั้งข้อหาพยายามฆ่า